แต่ ลองไปลุ้นดูเผื่อโอกาสที่เขาออก
อ๋อเหรอ
อุ้ยจะไปลุ้นดูเลยเหรอพี่ น้อยพวกหนูไม่ได้ลุ้นเหมือนซื้อหวย
ไปลงไว้เห็นก็ได้ไปเถอะเดินมาแล้ว ได้ที่นั่งแล้วนะครับ มากับช่องของเรานะครับผม วันนี้เรามาที่ไหนเอ่ยนะครับผม
ทรายทอง อยู่ตรงข้ามกับเวียงจันทร์พอดีนะ
อันนี้ปูอัดทอด ร้อนๆเอาปลาเผา สุดยอดน้ำจิ้มน่ากินมาก นี่นะฮะรถเราจอดอยู่ตรงนี้นะครับ นี่ครับ จอดอยู่ข้างบ้านของชาวบ้านนะฮะเก็บคันละ40 บาท ไป เขาว่ากันเป็นบางแสนแม่น้ำโขง ที่นี่เรียกว่าอะไรอ่ะเนี่ย อ๋อหาดทรายทอง หาดทรายทอง ลงไหนอ่ะลงไหนอ่ะเดินลงไหน อ่ะไปลงนี้ลงนี้ไป นี่หาดทรายทองนะครับ คนมากันเยอะเลยฮะ บอกแล้วมากับช่องเรามีอะไรเที่ยวเยอะ ไปครับ ไปเที่ยวดูซิว่ามันเป็นยังไง ร้อนชิบสุดๆวันนี้เป็นอะไรที่ร้อนสุด
ฝั่งนู้นเวียงจันทร์นะ
ๆนู่น ตอนนี้เราอยู่ประเทศไทยใช่ไหม ฝั่งโน้นจะเป็นสปป.ลาวนี่นะครับบ้านพี่เมืองน้องสปป.ลาว
แม่ไหนบอกว่าห้ามยุ่งเรื่องเกี่ยวกับตีนกับขา
ไปเที่ยวดู
นู่นแม่
สปป.ลาว อากาศกำลังดีนะครับนี่มากันเป็นทีมเลย นี่ครับนี่ครับนี่ครับ
แก๊งสายแดก
มาเที่ยวกับช่องเรานะครับช่อง Tourthaibaan นะครับผมที่หาดทรายทองนะครับบ้านหัวทรายใช่ไหม Amphoe Si Chiang Mai นะฮะจังหวัดหนองคายฝั่งตรงข้ามเนี่ยจะตรงข้ามกับสปป.ลาวนะครับบ้านพี่เมืองน้องเหมือนเดิม บรรยากาศดีๆ
บ้านพี่อยู่ฝั่งกระโน้น
นี่นะครับคือทางไปนะฮะทางไปจะเป็นทางแบบไทยบ้านจัดนะครับ ซ้ายขวาจะเป็นที่ปลูกพืชพันธุ์ครับการเกษตรนะครับผมพืชผักสวนครัวนั่นแหละ ทางโน้นเป็นทางขึ้นนะครับ เนี่ยกลับแล้วเหรอหนุ่ม ฮะ อ้าวแดกอิ่มแล้วกลับแล้วร้อนอ่ะ อ้าวมันเต็มเหรออ้าวไอ้ควยแล้วกูจะนั่งไหนเนี่ย เย็ดแม่เอาเงินกูไปแล้วด้วย40
เต็มเขาเดินกลับมาแล้ว
ไปให้รู้ก่อนไป
พี่อยู่เดินไปแล้วก็เดินกลับ
เสือไหมล่ะ เอานี่เขาก็มีเสือ ไม่มีที่นั่งเหรอ เหรอ
ไม่มีที่นั่งเลย
เหรอ
ร่มก็ไม่มีให้เช่า โอ้ไม่มีร่มเลยเหรอ เสือนะคือหอนแท้
ร่ม เช่าเต็มครับ
เต็มทุก
แต่ ลองไปลุ้นดูเผื่อโอกาสที่เขาออก
อ๋อเหรอ
อุ้ยจะไปลุ้นดูเลยเหรอพี่ น้อยพวกหนูไม่ได้ลุ้นเหมือนซื้อหวย
ไปลงไว้เห็นก็ได้ไปเถอะเดินมาแล้วไปเถอะช่างแม่งเถอะ
ไม่ก็พาเราบินโดรนก็ได้จบ
ไป
ไปลุ้นดูเลยเหรอ
เซ็นทรัลอุดรที่สุดท้ายแน่เลยเนี่ยต่อไปนี้
ยังไม่มีที่นั่งเลย
ไม่มีที่โอ้โห
ที่เต็มที่เต็ม
โอ้โหไป
นี่เราก็นั่งตรงนี้แหละ
วันนี้มาอาบแดดเว้ย
ไป นี่นะครับ ขาจะไหวหรือเปล่าฮะ อันนี้คือ หนุ่มนะครับผม
บ้านพี่อยู่ฝั่งกระโนน
แม่เจ้าเดินขึ้นมา4ครอบครัวบอกไม่มีที่นั่งกลับบ้านก่อน นี่นะครับผม ไทยบ้านมานั่งเล่นกันนะครับ <laughs> นี่นะครับคนมากันเยอะแยะมากมายเลยนะฮะบอกแล้วมากับช่องเรามาบ้านๆนะครับผมกับช่องทัวร์ไทยบ้านนะครับนี่ คนเพียบ รับประกันว่าคนเพียบ คนเยอะมาก ร้อนสุดๆมาดูหน้าตาคนร้อนครับร้อนจริงๆ สุดยอดครับผมคนเยอะคนเยอะ เพียบเลย วัยรุ่นก็เยอะครับผม <laughs> วัยรุ่นก็เยอะวัยรุ่นก็เยอะ เพียบ มาดูซิว่าเราจะมีที่นั่งกันไหม เราจะมีที่นั่งกินกันไหมวันนี้ นี่ก็ได้
มานั่งไหมครับมานั่งไหม
มาดิมาดิ ได้ที่นั่งพอดี ได้ที่นั่งพอดีเลยโอเคโยนั่งไป ได้ที่นั่งแล้วนะครับมากับช่องของเรานะครับผม วันนี้เรามาที่ไหนเอ่ย
ทรายทอง
นะครับผม
อยู่ตรงข้ามกับเวียงจันทร์พอดีนะ
นี่มาที่นี่ต้องกินปลาย่างนะครับนี่แซ่บๆกันเลย จากไหนกันครับเนี่ย อุดรเหรอครับผมจากเมืองเลย
มีบังเลยช่องไหนพี่
ครับผม <laughs> จะมากินปลาย่างกับส้มตำอยู่
ลงช่องไหนพี่
ฮะ
ลงช่องไหน
ช่อง Tourthaibaan ครับผม Tourthaibaan ครับ
เดี๋ยวไปติดตามให้
ครับผมขอบคุณมากครับ ได้โต๊ะนั่งแล้วนะฮะนั่งโต๊ะนี้กันเลยโอเค เดี๋ยวเราจะถ่ายภาพบรรยากาศนะครับ เป็นภาพบรรยากาศของหน้าหาดนะครับผมว่าบรรยากาศมุมสูงระหว่างสองฝากฝั่งระหว่างสปป.ลาวกับเมืองไทยเนี่ยเป็นยังไงบ้างนะครับ โอเค นี่นะครับมาแล้วลูกชิ้นทอดนะครับ แล้วก็ส้มตำครับผมนี่น่ากินมากเลยยำตีนไก่ พอดีคนนี้ก็เป็นเบาหวานนะครับกินลูกชิ้นได้ น่ากินมากนะครับอาหารค่อยๆมานะครับมาสั่งกันได้นะครับผมที่น้องเต้าหู้นะครับปลาเผานู่นนู่นนู่น ลอตเตอรี่ก็มีบริการนะครับนี่ พรุ่งนี้รวย บรรยากาศดี อากาศร้อนถือว่าใช้ได้เลยฮะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าปลาเผามาแล้วรสชาติจะเป็นอย่างไรนะครับ นี่ลูกชิ้นทอดนะครับอันนี้ปูอัดทอด ร้อนๆสุดยอด มาแล้วครับปลาเผา เครื่องเคียงนะครับ นี่นะครับปลาเผาปลาเผา สุดยอดน้ำจิ้มน่ากินมาก นี่น้ำจิ้มกับเครื่องเคียงมีแคบหมูด้วย นี่ครับ ปลาเผาน่ากินจร
เอาจานิเดิมเนาะ
งๆ
จานเดิม
คนเยอะมากเลย
'Cause when I leave you like that, it's like every time I
เชิญทุกท่านรับชมภาพมุมสูงกันครับ
I know that it's a gamble to put your heart in my hands.
หาดทรายทองนี้เหมาะกับการพาลูกพาหลานมาพักผ่อน เล่นน้ำคลายร้อนกันนะครับทำกิจกรรมยามวันหยุดกันนะครับสุดยอดจริงๆเลย
Turn it on, turn it off. Can't tell if I love you right back, but you love me like that.
สถานที่จอดรถก็มีมากมายนะครับขับรถลงมาจอดกันถึงหน้าหาดกันได้เลยสบายๆมานั่งชมวิวแม่น้ำโขงชมวิวเมืองนครหลวงเวียงจันทน์ หรือท่านใดจะมานั่งชิลๆยามเย็นหลังเลิกงานก็ได้นะครับพร้อมกับจิบเบียร์เย็นๆชมบรรยากาศสบายๆกันนะครับ
Light bulb goes off in your head. You say I'm a
ขอบคุณทุกท่านที่รับชม ยังไงฝากกดติดตามช่องทัวร์ไทยบ้านด้วยนะครับ บ๊ายบาย
Light bulb goes off in your head. You say I'm a little odd. I love to make a mess. Guess I'm a little unconventional.